เบิ่ง อ๋อแต่นำทัวร์มาแล้วมาทุกสารทิศจริงๆนะครับ จะว่าคนจีนนะครับพี่ๆเวลามาท่องเที่ยวเสียงอาจจะดังๆไปหน่อยนะครับ เบิ่งครับ อ๋อเด้อทัวร์จีนมาอุโมงค์แทบแตก ล่าสุดอุโมงค์กลายเป็นแบบนี้แล้ว ทัวร์ลงเต็มๆครับพี่ๆเต็มคักเต็มแน่ มีสองจุดสองทีมงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ อุโมงค์ อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นงาน วันสำคัญระหว่าง ไทยจีนนะครับ คือวันนี้นะครับ ว้าว ทัวร์จีนบุกมาแบบจุกๆเลยนะครับเมื่อ มีวันสำคัญแบบนี้นะครับ คนจีนไม่ทิ้งคนไทยนะครับเบิ่ง อ่าหลั่งไหลมาเป็นขบวนเป็นขบวนนะครับ ทัวร์จีนหลายหลายพันคนเลยวันนี้นะครับ เพราะว่าวันสำคัญ ระหว่างคนไทยกับคนจีนนะครับ เพิ่นนำ พระเขี้ยวแก้วนะครับมาประดิษฐ์ ไว้ที่ท้องสนามหลวง ก็เลยนำทัวร์มาเที่ยววัดพระแก้วก่อนนะครับ เบิ่งครับ อ๋อ วันนี้นะครับขณะนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับ สังเกตว่าเยอะจริงๆนะครับพี่ๆวันนี้นะครับ เบิ่งครับ มาทุกสารทิศจริงๆนะครับ มาแล้วก็เริ่มเซตอินตรงนี้เบิ่ง อ๋อ เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ทัวร์มาทุกสารทิศ นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ ทางประวัติศาสตร์วันสำคัญ เสื้อสายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนครับพี่ๆ จีนมาช่วยคนไทยแล้วนะครับเบิ่ง ป๊าดนักท่องเที่ยววันนี้ เยอะจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนอะนะครับ หลั่งไหลกันมาเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปทัวร์เลย นะครับทั้งนี้ ป๊าด มาแล้วมาแล้วทุกสารทิศทุกทางจริงๆ สิบนาฬิกานะครับคนยังไหลไหลกันมาเยอะขนาดนี้ นี่ครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย บ้างนะครับพี่ๆเมื่อทัวร์จีนมาเมืองไทยนะครับ ส่งเสียงร้องโฮกันใหญ่นะครับเมื่อกี้นะครับเพิ่นถ่ายรูป น่าจะมาครั้งแรกแล้วตื่นเต้นนะครับยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับป๊อด ครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ตรงทางขึ้นบอกกันเลยนะครับพี่ๆเต็มเลยบันไดนะครับเบิ่ง ป๊าดเดี๋ยวบอกแหล่งจะไปอัปเดตทางเขาวัดพระแก้วอีกนะครับอัปเดตที่อุโมงค์ให้ได้รับชมก่อนนะครับ ยังคงมาเรื่อยๆทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ต่อแถวยาวเลยนะครับ ใครมาก็ชื่นชอบนะครับพี่ๆทางนั้น อ๋อ เยอะจริง หลั่งไหลกันมาทุกสารทิศจริงๆนะครับพี่ๆเบิ่ง อ๋อเตอร์ทัวร์นี่เป็นยุโรปฝั่งหนึ่งเป็นจีนฝั่งหนึ่งเป็นยุโรป สุดยอดมากๆนะครับ เต็มเลยนะครับ หลั่งไหลกันมาแล้วหลั่งไหลกันมาแล้วนะครับพี่ๆจีนก็รักเมืองไทยนะครับ เออ อาเจอ สายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะครับวันนี้ สุดยอด เมือง อ๋อแต่นำทัวร์มาแล้วมาทุกสารทิศจริงๆนะครับ แต่ว่าคนจีนนะครับพี่ๆเวลามาท่องเที่ยวเสียงอาจจะดังๆไปหน่อยนะครับ เบิ่งครับ อ๋อเดอทัวร์จีนมาอุโมงค์แทบแตก ล่าสุดอุโมงค์กลายเป็นแบบนี้แล้ว ทัวร์ลงเต็มๆครับพี่ๆเต็มคักเต็มแน่ มีสองจุดสองทีมงาน โอ้โห อุโมงค์ที่ว่ากว้างใหญ่นะครับดูแคบไปภายในพริบตา นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เยอะแยะจริงๆนะครับอ๋อ แทบไม่เชื่อ ว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้นะครับพี่ โอ้โห ครับทางขึ้นอุโมงค์
走丢不会走散的，好不好？
อ๋อ
我加龙，你好，สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ我是皇宫里面的讲解，里面两个请你参观。
ยังคงมาเยอะแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ
เข้าลงนะเข้าลงนะเข้าลงนะ
โอ้โห เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เยอะจริงๆนะครับ นะครับ วันนี้หลั่งไหลมาทุกสารทิศนะครับที่อุโมงค์ หน้าพระลาน ทุกคนนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บางคนก็นำธงสัญชาติมานะครับ สัญชาติจีนมาช่วยไทยแล้วนะครับนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ประเทศไทย หลั่งไหลกันมาทำแบบนี้แล้ว อ๋อ สุดยอด ใต้อุโมงค์เยอะขนาดนี้แล้วบ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดต บนอุโมงค์ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ อยู่ใต้บอกกันเลยนะแน่นจริงๆนะครับ ทางขึ้นบันไดก็เยอะนะครับเต็มเลย เบิ่งครับ ป๊าด ทางขึ้น เยอะจริงๆ เบิ่งครับ โอ้โห ข้างบนนะครับมากันแบบไม่กลัวแดดเลยนะครับ ทางเข้าวัดพระแก้วกลายเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรง สนามหลวงนะครับตรงสนามหลวงเพิ่นจะมีนะครับ พิธีอัญเชิญนะครับ พระเขี้ยวแก้วนะครับมาประดิษฐ์ที่สนามหลวง ตอนเย็นนะครับวันนี้บอกกันเลยคนยิ่งมาเยอะนะครับ สายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะครับทำให้ทัวร์จีนบุกมาเต็มๆเลยนะครับหน้าทางเขาวัด กลายเป็นแบบนี้ บรรยากาศอ๋อ ทัวร์จีนหลายพันคนเลยนะครับมาวันนี้ ยังคงหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับพี่ๆโอ้ หลั่งมาแล้วหลั่งมาแล้ว ป๊าดแต่วันนี้นะครับ จีนแห่มาแล้วแห่มาแล้วครับ
เพราะว่าเป็นเรียนด้วยกันหมู่บ้านเดียวกันคนรุ่นเดียวกัน
เยอะจริงๆครับยังคงมาเรื่อยๆ ตลอดสายสุดสายเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆนะครับมาอัปเดต นักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมส่ำนี้ก่อนนะครับ จะอัปเดตเป็นบางช่วง บางตอนนะครับ วันสำคัญนะครับ วันนี้สายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเริ่มขึ้นแล้วนะครับ พี่ๆมีทั้งจีนมีทั้งฝรั่งเลยนะครับมา ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมครับพี่ๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่งกับการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ